อุทยานพุทธธรรมหนานซาน สวนพุทธธรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน นมัสการเจ้าแม่กวนอิมสามพักตร์ บนเกาะไหหลำประเทศจีน
วันนี้เรามาที่เจ้าแม่กวนอิมสามสามหน้านะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันนะคะ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานพุทธธรรมหนานซาน เกาะไหหลำ ประเทศจีนนะครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
อุทยานพุทธธรรมหนานซานนะครับ เป็นสถานที่สำคัญมากสำหรับสืบทอดศาสนาพุทธของประเทศจีน และถือว่าเป็นสวนพุทธธรรมที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจีน
เข้ามาภายในประตูแล้วนะครับ
ค่ะ
เราจะไปนมัสการเจ้าแม่กวนอิมกันครับ
เราจะมาไหว้ กวนอิมกัน
ไปกันครับตามมาครับ
ค่ะ ตามมาค่ะ
บรรยากาศภายในนะครับตามมาดูกับเรานะครับ
ค่ะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้น เดี๋ยวเราจะนั่งก๊อฟไปกราบเจ้าแม่กวนอิมนะคะ
รถกอล์ฟครับรถกอล์ฟ มันจะมีเดินไปห้ากิโลครับ
ค่ะ
แต่ของเราเนี้ยจะไม่เดิน เราจะนั่งรถกอล์ฟกัน
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภายในกันนะครับ ถ้าเดินไปห้ากิโลจะเหนื่อยมากไปนะครับเมื่อกี้คนก็เดิน อ่ะเชิญครับ อ่ะครับ นี่นะฮะ
นะคะ
อ่า
โอ้งดงามมากเลยค่ะ
นี่เลยครับเห็นเห็นวิวกันไหมครับ
โอ้โห
โอ้นี่มังกรข้างหน้าสวยมากครับ
ค่ะ ค่ะ
และที่นี่ก็คือสถานีจำหน่ายตั๋วเพื่อให้เราได้ขึ้นรถกอล์ฟกันนะครับ
เราจะนั่งรถกอล์ฟไปนะครับ เพราะว่าเรามาแบบ ทัวร์ วีไอพีนิดหนึ่ง
วีไอพีค่ะ ห้ากิโลนะคะ
ห้ากิโล หากถ้ามีคนเดินไปเขาจะมาแต่เช้า ใช่ไหมเขามาแต่เช้าเขาต้องเดินไปเอง แต่ของเรามาตรงนี้ปุ๊บคณะทัวร์ของเรา จัดรถกอล์ฟให้เลยครับ ไปด้วยกันครับ
ค่ะ ไปกราบเจ้าแม่กวนอิมกันนะคะ
อุทยานพุทธธรรมหนานซานแห่งนี้
เดินเยอะแยะ
ทรงพลังขับขานทั้งเสียงระฆังยามเช้า เสียงกลองยามเย็น และเสียงเพลงพุทธศาสนาของวัดที่ดังก้องไปตามชายฝั่งทะเลจีนใต้ และตลอดเวลา สิบเก้า ปี นับตั้งแต่ก่อสร้าง วัดแห่งนี้ ได้รับผู้มาเยือนและผู้ศรัทธากว่า ห้าสิบ ล้านคนจากทั้งประเทศจีนเองและต่างประเทศ รวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับ ห้ากิโลนะครับเข้ามาขนาดนั่งรถกอล์ฟยังรู้สึกว่านานเลยครับ หากที่จะต้องเดินเข้ามาเองเนี่ยห้ากิโล โหคงจะ
อ่ะขยับ
เอาการอยู่นะครับ เนี่ยนะฮะดูถ้าเดินมาเองต้องเดินอย่างนี้นะครับทางขวามือเราเนี่ย โหต้องใช้ความพยายามมากและความศรัทธาอย่างสูงเลยนะครับ ภายในสถานที่แห่งนี้นะครับมีสิ่งก่อสร้างสถาปัตยกรรมโดดเด่นสวยงามที่สุดเลยนะครับคือ
พี่นั่งตรงนี้ไหมไปทางนู้นแล้วไปทางนู้นแล้ว ทางนู้นแล้วทางนู้นแล้ว
เจ้าแม่กวนอิมหนานซานหรือองค์เจ้าแม่กวนอิมสามพักตร์หรือเจ้าแม่กวนอิมสามหน้านะครับ ประดิษฐานณเกาะกลางทะเลเลยนะครับเป็นเจ้าแม่กวนอิมที่หันพระพักตร์ทั้งสามด้าน องค์แรกของโลกเลยนะครับ และตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าใต้ฐาน ขององค์เจ้าแม่กวนอิมสามพักตร์แล้วนะครับแต่ถ้าว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ให้ถ่ายรูปนะครับ จะถ่ายรูปถ่ายทำวิดีโอก็ต่อเมื่อขึ้นไปถึงยอดขององค์เจ้าแม่กวนอิม สามพักตร์อันนี้นะครับองค์เจ้าแม่กวนอิมสามพักตร์ การขึ้นมาบนองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับก็จะขึ้นลิฟต์มาประมาณเจ็ดชั้น แล้วก็เดินขึ้นมาอีกสามชั้นนะครับ
ได้เลย
ก็แฮกอยู่พอสมควรแต่ขึ้นมาแล้วสวยมากๆเลยครับ
ตอนนี้เรากำลังวน วนวนเจ้าแม่กวน
เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยสดงดงามมากๆเลยครับและดูนี่วิวรอบทะเลบนเกาะเลยนะครับเนี่ยสร้างบนเกาะกลางทะเลเลยนะครับ
สาม สามพักนะคะ อืมงดงามมากเลยอะค่ะ
องค์ใหญ่มาก ซึ่งเราแหงนแผนกล้องขึ้นไปเนี่ยโหจับภาพไม่ได้เท่าที่ควรเดี๋ยวเราคงจะต้องไปจับภาพด้านล่าง น่าจะชัดกว่านะครับ อากาศบนนี้เย็นสบายนะครับถึงแม้จะมีแสงแดดก็ตามผู้คนก็มากมายมากมายจริงๆเลยครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม
สวัสดีครับทุกคน
ค่ะตอนนี้เรายืนอยู่ณตรงจุด สูงถือว่าสูงสุดเลยก็ได้นะคะเพราะว่าเรามากราบเท้าเจ้าแม่กวนอิมนะคะเพื่อขอพรจากองค์ท่านนะคะ
เจ้าแม่กวนอิมสามพระพักตร์ของไหหนานหรือไหหลำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประเทศจีนนะครับ
ค่ะซึ่งที่เนี่ยเขา คนจีนน่ะเขาจะมากราบไหว้กันเยอะมากเผอิญเรามาวันเนี้ยไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ธรรมดาแล้วจะเยอะมากเพราะว่าทท่านศักดิ์สิทธิ์มากอะค่ะมาขอเรื่องสุขภาพกันนะคะ ค่ะ หลายคนมาที่นี่แล้วสำเร็จเขาจะก็จะกลับมาอีก
ครับเดี๋ยวเราไป
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะไปข้างล่างนะคะไปถ่ายองค์ท่านที่มีสามพระพักตร์ให้ทุกคนดูนะคะค่ะ ไปดูด้วยกันนะคะ
วิวบรรยากาศข้างบนบางส่วนนะครับ เพราะเราถ่ายรอบไม่ได้
ค่ะ
คนเยอะมากเลยตอนนี้ ได้เฉพาะวิวข้างบนบางส่วนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ
ค่ะ สวยงดงามมากเลยค่ะ
และสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยครับ คือการกราบขอพรองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ และมีถึงสามองค์ เราก็ต้องพยายามไล่กราบไปครับ ให้ครบทุกด้าน ครบทุกองค์ขององค์เจ้าแม่กวนอิมเลยนะครับ นี่ครับ กว่าจะครบทุกองค์ไล่กราบกันไป คนก็มากมายเยอะแยะล้วนมาแต่ศรัทธาทั้งนั้นเลยนะครับ เรากราบจนครบ
นี่
ทุกองค์ขอพรจนอบครบทุกด้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายภาพเจ้าแม่กวนอิมด้านล่างกันครับ เจ้าแม่กวนอิมหนานซาน องค์เจ้าแม่กวนอิมสามพักตร์ หรือองค์เจ้าแม่กวนอิมสามหน้า ประดิษฐานณเกาะกลางทะเลเลยนะครับ เป็นทะเลบนเกาะไหหลำหรือไหหนานของประเทศจีนนะครับ เป็นเจ้าแม่กวนอิมที่มีพระพักตร์สามด้าน องค์แรกของโลกเลยนะครับ และยังมีความสูง หนึ่งร้อยแปด เมตร ซึ่งถือได้ว่าเป็นเจ้าแม่กวนอิมปางยืน สูงที่สุดในโลก ประดิษฐ์ออกมาเป็นสามหน้า สามทิศ มีความหมายคือ สติปัญญา ความเมตตา และสันติ ก่อนที่จะสร้างเจ้าแม่กวนอิมสามพักนี่นะครับ เกาะไหหลำเนี่ยได้มีภัยพิบัติทางทะเลอย่างหนักต่อเนื่อง ในทุกๆปีเลยนะครับ แต่จากหลังการสร้างองค์เจ้าแม่กวนอิมสามพักสำเร็จแล้วเนี่ย ไหหลำบนเกาะนี้ก็ไม่เคยเกิดภัยพิบัติทางทะเลอย่างหนักอีกเลยนะครับ ชาวไหหลำเชื่อกันมากๆและศรัทธามากๆถึงความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่กวนอิมที่วัดหนานซานแห่งนี้นะครับ ผู้คนต่างกล่าวกันว่าใครได้มีโอกาสมาสักการะขอพรองค์เจ้าแม่กวนอิมไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตามก็จะสมหวังดังคิดดังปรารถนาทุกประการเลยครับทุกคน
เราเรามารถกอล์ฟอันนี้นะครับ นี่
เรามาแบบ วี ไอ พี นะคะ
ครับเนี่ยคุณนายเราหน้าดำครับเขาชอบอย่างนั้น
ว้าว เรามาแบบ วี ไอ พี ค่ะ
ครับแล้วก้อนหินนะครับที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ย
เป็นก้อนหินที่กั้นน้ำทะเลใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะที่กั้นคลื่นทะเล
ค่ะ
เพราะตรงนี้ทะเลพายุมาแรงมาก
อ๋อ
ก็จะมีหน่วยงานของภาครัฐภาคเอกชนของจีนนะครับ ร่วมกันมาวางออกแรงและก็สลักชื่อกันไว้ด้วยนะครับ
อืม
และหนึ่งในนี้ก็จะมีก้อนหินหลายก้อนเลยที่ออกมาโดยเจ้าสัวของเมืองไทย สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้เราก็ทำบุญกันเสร็จแล้วนมัสการเจ้าแม่กวนอิมสามพระพักตร์เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ จะลงแล้วนะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ เราได้ทำบุญกับเจ้าแม่กวนอิมด้วยค่ะ
ก็ต้องขออภัยที่ภาพตะกุกตะกักไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาห้ามเจ้าหน้าที่ห้ามถ่ายภาพนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวติดตามชมพวกเรานะคะ พวกเรากำลังจะพาพวกท่านไปเที่ยวอีกนะคะ ดูกันนะคะว่าจะไปที่ไหน บ๊ายบาย ตอนนี้เรากำลังนั่งรถกอล์ฟกลับกันแล้วนะคะ
แต่เรามานี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ
สวยไหม
เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าแม่กวนอิมสามพระพักตร์
ค่ะ ค่ะ
ใครได้เห็นรูปนี้ก็ถือว่าได้มานมัสการพระแม่กวนอิมร่วมกันแล้วนะครับ
ค่ะ ที่ประเทศจีนนะคะ เกาะไหหลำนะคะ สวยมาก
ด้านหลังเนี่ยเรามาแบบ วี ไอ พี นะครับ ขึ้นก็ก๊อฟลงก็รถก๊อฟถ้าเรามาแต่เช้าแล้วเราไม่ได้มาแบบ วี ไอ พี อย่างนี้เราก็ต้องเดินอย่างนี้ครับ ห้ากิโลเลยนะครับ จากปากทางเข้านะครับนี่นะครับภายในรถกอล์ฟเนี่ยเราก็จะเห็นวิวทิวทัศน์สวยๆงามๆนะครับรับชมรับฟังไปด้วยกันเลยครับ
ถ้ามีโอกาสทุกคนมานะคะ ไม่ผิดหวังเลยค่ะ แล้วยังได้บุญอีกด้วยนะคะ
โอ้ยังเห็นเจ้าแม่กวนอิมอีกนะเจ้าแม่กวนอิมอีก
เห็นไหม ค่ะเห็นไหม
บรรยากาศนะครับบรรยากาศตรงทางเข้านะครับ
อืม
บรรยากาศตรงทางเข้านะครับ เดี๋ยวเราก็จะรับประทานอาหารกลางวันกันที่นี่เลยครับ เป็นอาหารเจนะครับ
ค่ะ เราอยู่ที่นี่กันครึ่งวันนะคะ คือแนะนำให้มาเช้าๆอะค่ะ อากาศจะได้ไม่ร้อน เพราะช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะ
ใช่ครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ สวยไหมครับทุกคน
แต่วันเนี้ย แต่วันเนี้ยเขาบอกว่านักท่องเที่ยวยังไม่เยอะนะคะ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเยอะมากเลย พี่คะ
อ่าลงวิดีโอด้วยกันครับ
พี่ที่ร่วมเดินทางมาทริปเดียวกับเรานะคะ บอก อ๋อ ค่ะ ค่ะ เราไปทานข้าวกันค่ะ ไปทานอาหารเจนะคะ
และที่นี่ก็คือภัตตาคารที่วัดหนานซานนะครับ เราจะมาทานอาหารเจกันนะครับ บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นเย็นสบายมากๆ
ที่ เอ้ย อันนี้เราก็จะมอง
ร้านอาหารกัน
ค่ะ
ก็ยังเห็นองค์เจ้าแม่กวนอิมเลยนะครับ
มองไปก็จะเห็นองค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ไปทานอาหารเจด้วยกันนะคะ